เสาร์ห้า วันเสาร์ที่ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าตามปฏิทินไทย ไม่ใช่วันเสาร์ที่ห้า โดยในปีนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นวันเสาร์ห้า เนื่องจากตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีมะโรง เรียกได้ว่า เป็นวันที่หายากมาก เพราะนานๆครั้ง วันขึ้นห้าค่ำเดือนห้า ถึงจะเวียนมาบรรจบตรงกับวันเสาร์พอดี คนไทยสมัยโบราณเชื่อว่า วันเสาร์ห้า หรือเสาร์ห้า เป็นวันฤกษ์แรงที่เหมาะสำหรับการปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เพราะมีความเชื่อด้านโหราศาสตร์ ที่ผสมผสานกับไสยเวทว่า ดาวเสาร์ เป็นดาวแห่งพลัง ที่มีความเข้มแข็งมากบรรดาเกจิอาจารย์มักจะนิยมทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้าหรือวันเสาร์ที่ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าโดยเชื่อว่าจะมีฤทธิ์แรงให้พุทธคุณด้านความขลังความคงกระพัน และแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง พุทธาภิเษกพระพุทธมงคลสารคามประทานพรพระประธานประจำหอพระสารกลางจังหวัดมหาสารคาม และเหรียญรุ่นสรงน้ำเสาห้า พระวชิรญาณวิศิษฏ์ วิสุริยันโคสปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวง ประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็น รายนามพระเกจิคณาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธี ดังนี้ หนึ่ง พระราชศิลโสภิตหนูอินกิติสาโรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์วัดป่าพุทธมงคลกาฬสินธุ์ สอง พระวชิรญาณวิศิษฏ์ วิสุริยันโคสปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวงประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็น สาม พระครูโสพลสราธิการหำเกสโรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองกุงวัดป่าหนองแดงมหาสารคาม สี่ พระครูวินัยวรยานมนูญชัยมนูญยพโลเจ้าคณะอำเภอกันทรวิชัยวัดป่าสัทธาธรรมวิทยามหาสารคาม ห้า พระครูเมธีธรรมนันท์เบิ้มสุเมโธเจ้าอาวาสวัดป่าหนองชาติวัดป่าหนองชาติจังหวัดมหาสารคาม หก พระครูธีรนันทสิทธิ์บุญฤทธิ์ธีรปัญโย รองเจ้าคณะอำเภอนาน้อย เจ้าอาวาสวัดศพหลม เจ็ด พระอาจารย์อุดล อัคคธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าดงเมือง กาฬสินธุ์ แปด พระครูปลัดอัจฉริยวัฒน์ ทรงศักดิ์นิราลโย เจ้าอาวาสวัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น มหาสารคาม สาธุ บุญบารมีหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย